แต่เบื้องหลังความนิ่งนั้น คือแรงกดดันมหาศาลที่สาธารณชนไม่เคยเห็น เพราะสุธิดาไม่เพียงต้องรับผิดชอบงานพิธี แต่ยังต้องรักษาสมดุลของตำแหน่ง ซึ่งเป็นตำแหน่งที่อยู่สูงที่สุดในฝ่ายหญิงของราชสำนักไทย และทั้งหมดนี้คือเหตุผลที่เมื่ออีกคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้นมาในเวลาต่อมา ความเงียบที่เคยมั่นคง เริ่มสั่นไหวทีละน้อย หากสุธิดาคือกำแพงนิ่งที่ค่อยๆสร้างขึ้นมาทีละก้อน สินีนาฏพิลาสกัลยาณี ก็เหมือนสายลมแรงที่พัดเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว เส้นทางของเธอเริ่มต้นจากงานในกองทัพเช่นกัน แต่ลักษณะการเติบโตนั้นต่างจากสุธิดาอย่างสิ้นเชิง ไม่ใช่การค่อยๆไต่ระดับแบบเงียบๆ แต่เป็นการพุ่งขึ้นอย่างเด่นชัดในช่วงเวลาสั้นๆ จังหวะที่เธอเริ่มปรากฏสู่สายตาสาธารณชน คือช่วงที่หลายคนรู้สึกว่า ภาพลักษณ์ของราชสำนักกำลังต้องการความสดใหม่ และสินีนาฏก็มีทุกอย่างที่สะท้อนความสดนั้น เธอคล่องตัวเข้าถึงง่ายกว่า มีบุคลิกกระฉับกระเฉง และมีภาพลักษณ์ที่ถูกมองว่าสื่อสารได้ดีกับประชาชน เมื่อเธอได้รับตำแหน่งในฐานะพระราชเทวี ซึ่งเป็นตำแหน่งที่หายไปจากราชสำนักไทยมานานหลายสิบปี กระแสสังคมก็พุ่งขึ้นทันที ทั้งเสียงตก